สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour วันนี้เรามีเทคนิคการผันคำกริยานะคะที่ลงท้ายด้วย e t e r นะคะ เป็นคำกริยากลุ่มที่หนึ่งนะคะ ผันในรูปกาลปัจจุบันนะคะ เขาจะมีการผันคำกริยาแบบที่เป็นพิเศษเฉพาะตัวของเขานะคะ ก็คือเขาจะเพิ่มตัวเตเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ยกเว้นประธาน nous และ vous ค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Jeter.
Jeter
Jeter.
Jeter ที่แปลว่าทิ้งนะคะ เราจะได้ใช้บ่อยมากเลยค่ะ
Je jette.
Je jette
Je jette.
Je jette ฉันทิ้ง
Tu jettes.
Tu jettes
Tu jettes.
Tu jettes เธอทิ้งเขาทิ้ง เห็นไหมคะ เขาจะเพิ่มตัวเตเข้าไปนะคะ
Il, elle, on jette.
Il elle on jette
Il, elle, on jette.
Il elle on jette เขาผู้ชายทิ้ง เขาผู้หญิงทิ้ง เราทิ้งค่ะ
Nous jetons.
Nous jetons
Nous jetons.
Nous jetons พวกเราทิ้งค่ะ
Vous jetez.
Vous jetez
Vous jetez.
Vous jetez พวกคุณทิ้งหรือว่าคุณทิ้งนะคะ กรณีพูดสุภาพค่ะ
Il, elle jette.
Il elle jette
Il, elle jette.
Il elle jette พวกเขาผู้ชายทิ้ง พวกเขาผู้หญิงทิ้งนะคะ
Empaqueter.
Empaqueter
Empaqueter.
Empaqueter ก็คือการบรรจุภัณฑ์นะคะ การบรรจุของนั่นเองนะคะ
J'empaquette.
J'empaquette
J'empaquette.
J'empaquette ฉันบรรจุนะคะ
Tu empaquettes.
Tu empaquettes
Tu empaquettes.
Tu empaquettes เขาเธอบรรจุนะคะ
Il, elle, on empaquette.
Il elle on empaquette
Il, elle, on empaquette.
Il elle on empaquette เขาผู้ชาย เขาผู้หญิง เราบรรจุนะคะ
Nous empaquetons.
Nous empaquetons
Nous Empaquetons.
Nous empaquetons พวกเราห่อค่ะ
Vous empaquetez.
Vous empaquetez.
Vous empaquetez.
Vous empaquetez พวกคุณบรรจุหรือว่าคุณบรรจุนะคะ
Ils, elles empaquettent.
Ils elles empaquettent.
Ils, elles empaquettent.
Ils elles empaquettent พวกเขาผู้ชายห่อ พวกเขาผู้หญิงห่อนะคะ Nous vous ils elles ที่เป็นพหูพจน์เราจะเชื่อมเสียงนะคะสำหรับวันนี้เราก็นำเทคนิคการผันคำกริยานะคะ ที่การผันเฉพาะตัวของเขานะคะ คือการเพิ่มตัวเตเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ยกเว้น nous และ vous นะคะ มาฝากทุกคนก็เป็นคำกริยาที่ต้องใช้พอสมควรนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.